แล้ว ก็พยายาม ที่จะมีการชุมนุมเพื่อข่มขู่คุกคามผู้คน แต่หารู้ไหม ว่าการชุมนุมเมื่อสองวันที่ผ่านมา ที่โคราช ที่หอประชุมลิปตะพันลบหอ สิ่งที่เขาพูดทั้งหลาย เมื่อปรากฏออกไปทั่วประเทศทั่วโลก มันกำลังมัดตัว มัดความคิด มันสะท้อนว่าคนพวกนี้คิดอะไรบ้าง เรามาดูสั้นๆกันตรงนี้ก็แล้วกันนะ
เป็นขบวนการของหมาจนตรอก ซึ่งคำว่าหมาจนตรอกมันแปลว่าหมากำลังจะแพ้แล้วใช่ไหมครับ
เราไปดูว่านปชลั่นกองรบที่โคราช เขามีคำพูดจาที่เราพอที่จะเห็นกระบวนการอย่างไรได้บ้างไปชมกันเลยครับ
คนบ้านบึงชลบุรีนี่บอกแล้วว่าไม่กลัวใครปืนนี่มีอยู่แล้วค่ะปืนมีทุกบ้านด้วยแล้วเสื้อแดงคนเป็นคนมีปืนอยู่แล้วตอนนี้หาซื้ออีกหลายก็บอกด้วยจะแจกเพื่อน สู้แม่งเลย แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ยอมมันด้วย เจอมันตรงไหนก็ยิงแม่งตรงนั้นแหละ
ก่อนอื่นที่จะพูดอะไรก่อนนะฮะจะแจ้งข่าวดีให้พี่น้องคนเสื้อแดงทุกจังหวัดทราบกกปสของบริวารสุเทพเทือกสุวรรณไปตั้ง เวที ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ชาวบ้านอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดต้อนรับอย่างสาสมกกปสตายห้าศพบาดเจ็บเป็นหลายสิบครับพี่น้อง นี่ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาต้อนรับกกปส เพราะว่าเขาคงรักสุเทพมาก นะครับ
ขอให้พี่น้องทุกจังหวัดทั่วประเทศ ไปปิดศาลให้หมดทุกจังหวัดครับ ผมอยากจะบอกกับนายกยิ่งลักษณ์ว่า ไม่ต้องไปศาล เพราะเราไม่ผิด
ถ้าอำมาตย์ จะเอาอำนาจของเขาจริงๆนั้น พวกเราเสนอนปชในส่วนกลางแบ่งประเทศไปได้เลยครับ อีสานเหนือเป็นหนึ่งประเทศไปเลยครับ ถ้าเราจะอหิงสาจริงๆพี่น้องของผมพร้อมต่อสู้ทุกคนเราเดินเหยียบมันไปเลยตายไม่ถึงพันหรอกครับ ด้วยมือเปล่าๆเดินชนเลยครับอาจารย์ครับ
ถ้าทางฝ่ายเรานี่นะครับ รวมพลสักสองหมื่นไปปิดนปชก่อนเป็นยังไงครับ
ปปชปปช
ปปชปปชปปช
น
ครับ
นปชไม่ต้องปิดฮะอยู่นี่แล้วฮะ
เอ่อเอ่อปิดปปช ปิดแล้วนะครับอย่าให้มันขี้อย่ามันเยี่ยวอย่ามันกิน ให้มันตายอยู่ในนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็ไปล้อมที่บ้านลูกบ้านเมียมัน ให้มันตาย
สถานการณ์เนี่ย มันเข้าขั้นที่จะเกือบเรียกได้ว่าจุดแตกหักแล้ว ถ้าจะรีรอต่อไปก็คงจะไม่ได้ ถ้าช้าก็จะแพ้ ถ้าช้าก็จะตายและสูญเสียมาก เพราะฉะนั้นวันนี้แกนนำเนี่ย มาคุยกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็กลับไปเตรียมความพร้อมทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์แตกหักครับ วันนี้ กลุ่มผู้นำทั้งหลายได้ออกมาเสนอข้อเสนอแนะต่างๆที่คุณณัฐวุฒิได้สรุปให้ฟังนั้น ผมในนามของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลก็จะขอน้อมรับเอาข้อเสนอทุกข้อของท่าน ไปดำเนินการต่อร่วมกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงหมดทุกคนนี่แหละครับของนปชครับ ในฐานะผมเป็นนายทะเบียนอาวุธปืนนะครับ เตือนพี่น้องประชาชนทั้งหมดและรวมทั้งฝ่ายที่คิดจะทำอะไรกับประเทศชาติและทำกับประชาชนว่า คนไทยเนี่ยมีอาวุธปืนอยู่ในประเทศสิบล้านกระบอกครับพี่น้องครับ เป็นอาวุธปืนที่ใช้สำหรับป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่จะดูดูถูกอำนาจ พลังของประชาชนก็ให้มันรู้ไปครับ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนก็ต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่าง เพื่อเข้าสู่สถานการณ์แตกหักผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในคณะรัฐบาล เรารัฐบาลนี้ มุ่งมั่น ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน และจะทำงานต่อไป โดยไม่หวั่นไหว และจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดพี่น้องครับ เชื่อว่าด้วยพลังอำนาจของปวงมหาประชาชนหรือว่าปวงชนชาวไทยทั้งหมดที่สนับสนุนรัฐบาลนี้ เราสามารถยืนหยัดต้านทานภัยพิบัติทุกอย่างได้ครับขอให้ท่านสู้กันแล้วกัน ยืนยันมาวันนี้ว่าพรรคเพื่อไทยสู้ รัฐบาลที่มาจากประชาชนสู้ครับและจะสู้จนกว่าจะชนะกราบขอบคุณมากครับ
พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับ คนที่พูดคนสุดท้าย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ ในหลักการแล้วจะต้องดูแล ความสงบเรียบร้อยของคนในบ้านเมือง แต่การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องออกไปปลุกชาวบ้าน ให้ใช้ความรุนแรง และหลุดอยู่คำหนึ่งพี่น้องสังเกตดูไหมตอนแรกๆเขาพูดหลุดปากไป เขาใช้คำว่า ถ้าหากว่าเราช้าก็คงจะแพ้ ใช่ไหมพี่น้อง แล้วนึกขึ้นได้ก็รีบพูดว่า มันจะเกิดการสูญเสียจะตายมากกว่านี้ เขาก็หลุดปากออกไปเป็นระยะระยะ อีกตอนหนึ่ง เขาจะพูดถึงประชาชนเขาบอกว่า ถ้ามวลมหาประชาชนเห็นด้วยกับเขา เห็นไหมเขาหลุดปากตอนท้ายอีก แสดงว่ามันนั่งดูพวกเราซะจนเข้าไปในสมองเรียบร้อยเลย แต่พี่น้องครับ คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค ที่จัดตั้งรัฐบาล ฟังให้ดีนะเป็นทั้งรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรค แต่หัวหน้าพรรคขึ้นเวที ในขณะเดียวกัน กับคนที่ออกไปพูดว่า เราจะต้องแบ่งแยกประเทศ เราจะต้องปิดศาลอีกคนหนึ่งพูด อีกคนหนึ่งข่มขู่องค์กรอิสระอย่างปปช.และให้ใช้ความรุนแรงทั้งหลาย จารุพงษ์เองก็พูดด้วยเรื่องความรุนแรงสิบล้านกระบอกที่มีปืน ถามว่าการทำดังกล่าว น่าจะขัดต่อกฎหมายหรือไม่ เพราะเป็นการพูดสอดรับกันในงานเดียวกันบนเวทีเดียวกัน แล้ว การแบ่งแยกประเทศ ทำได้ไหม การปิดศาล ละเมิดอำนาจศาลทำได้ไหม ได้หรือไม่ได้ คุณพิทเยน ถ้าลองไปฟังผู้พิพากษา อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าหัวหน้าคณะศาลฎีกา อาจารย์ชูชาติศรีแสงได้เขียนไว้ในวันนี้ว่าอย่างไง
ก่อนจะผมก่อนที่ผมจะอ่านบทความของอาจารย์ชูชาตินะครับเมื่อกี้พี่น้องได้ฟังคุณจารุพงศ์พูดว่า ผมยอมรับทุกข้อเสนอบนเวทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าข้อเสนอเหล่านั้นเป็นข้อเสนอที่เป็นกบฏ คุณจารุพงศ์ก็ยอมรับไปเรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นกบฏด้วย บทความของอาจารย์ชูชาติศรีแสงนะครับเขียนไว้ว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับ รวมทั้งฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้เหมือนกันคือ มาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นเอกราชเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ มาตราสองประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อาจารย์ชูชาติเขียนไว้ว่าการชุมนุมลั่นกลองรบของกลุ่มนปช ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ตรงนั้นมี
อะไรคะอะไรคะพี่น้องอยู่ในความสงบก่อนค่ะพี่น้องนั่งนะคะ ขอให้นั่งนะคะขอความกรุณาที่ยืนนั่งนะคะ หนึ่งสองสามนั่งแล้วเอ
ครับนั่งลงกันครับ
อนั่งนะคะนั่งนะคะอย่ายืนนะคะปรบมือให้กับคนที่นั่งหน่อยค่ะพี่น้องนั่งนะคะ อ้าวใครยังยืนอยู่ นั่งก่อนค่ะนั่งก่อน นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อนส่วน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการบอกแป๊บเดียวเองค่ะ เอาละค่ะมาทางนี้แล้วมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวมาบอกค่ะเดี๋ยวไปบอกข่าวว่าข่าวเป็นอะไรค่ะมาทางนี้แล้วหนึ่งสองสามฮุบมาที่เวทีอ้าวตบมือกับตัวเองหน่อยแล้ว ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวลองไปถามให้แล้วเดี๋ยวมาบอกนะคะค่ะไม่ต้องห่วงค่ะแหม นักข่าวไปเองค่ะเดี๋ยวมาบอกพี่น้องให้ค่ะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเรื่องชาวบ้านเป็นงานของพี่ปองอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ความเร้าฉานเป็นงานของเออไม่ใช่ ความร้าวฉานไม่ใช่งานของเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามดูแล้วเดี๋ยวมาบอกนะคะขอบคุณค่ะฟังอาจารย์เจิมต่อนะคะ
ตอนนี้เรามาฟังเรื่องราวของกบฏในคราบรัฐบาลต่อครับ อาจารย์ชูชาติศรีแสงเขียนไว้ว่าการชุมนุม ลั่นกลองรบของกลุ่มนปชที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปร่วมชุมนุมและกล่าวปราศัยด้วย ตัวแทนกลุ่มนปชจังหวัดภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายคนประกาศจะขอแยกจังหวัดภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือออกจากประเทศไทยไปตั้งประเทศใหม่ โดยใช้จังหวัดเชียงใหม่หรืออุดรธานีเป็นเมืองหลวงของประเทศที่จะตั้งขึ้นใหม่ และเมื่อตั้งขึ้นแล้วก็มีบุคคลอื่นขึ้นเป็นประมุขแน่นอน การประกาศดังกล่าวถือว่านายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรู้เห็นและต้องการการกระทำเช่นนั้นด้วย เน้นนะครับว่ารู้เห็นและต้องการการกระทำเช่นนั้นด้วย เน้นว่าร่วมสมรู้ร่วมคิดเป็นกบฏด้วย
ขออนุญาตเบรกนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะพอดียังยังวุ่นวายอยู่นะคะมาแล้วมาฟังพี่ปอนจะเล่าให้ฟังไม่มีเรื่องอะไรค่ะก็แค่ว่าหมวดเจี๊ยบมาทำหน้าที่ร้านนี้เท่านั้นเองค่ะ
หมวดเจี๊ยบอะเหรอ ไม่อยากรู้ แสดงว่าไม่มีหน้าเหลือให้ทำเหรอเลยต้องมาทำหน้าที่ร้านนี้
พี่น้องครับผมว่าวิธีการที่ง่ายกว่านั้นที่หมวดเจี๊ยบจะสวยขึ้น คืออะไรรู้ไหมครับพี่น้อง ง่ายที่สุดเลยสวยขึ้นทันตา ไปเกิดใหม่ครับ อ่ะมาฟังเรื่องราวของกบฏต่อ สิ่งที่นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณไปรู้เห็นวันนั้นเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งและมาตราสองครับ การแบ่งแยกประเทศดังกล่าวยังมีความผิดฐานกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม วงเล็บสามซึ่งมีโทษประหารชีวิตครับ
พี่น้องครับ คุณจารุพงศ์ มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ถ้าไปสมคบกันร่วมมือกัน เพื่อที่จะ ได้อำนาจการปกครองที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ จะไปจัดตั้ง จะไปใช้ความรุนแรง จะไปแบ่งแยกประเทศ ถ้า สิ่งนี้ล่วงรู้ถึงกระบวนการยุติธรรม คุณจารุพงศ์อาจจะถูกเป็นผู้ต้องหา และจะทำให้พรรคเพื่อไทยต้องถูกยุบพรรคด้วยพี่น้อง